นัด meeting กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็มีการโหวตกันนะคะว่าเราจะทานอะไร ระหว่างกุ๊กซูนะคะ เป็นอาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวเกาหลีกับอาหารญี่ปุ่น ทุกคนก็ลงมติว่าอาหารญี่ปุ่นดีกว่า เพราะว่ามันก็จะหลากหลายนะคะ เมนูหลากหลายกว่า ก็จะได้เลือกทานกันได้ ของพี่ซินก็เป็นทงคัตสึชีสนะคะ ดูตามหุ่นแล้วก็ต้องชีสนำมาเลย <laughs> วันนี้ชาวแก๊งก็ นัดแนะกันได้หลายเจ้านะคะ ได้หลายคนมากเลย ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ว่างกัน ซึ่งจริงๆแล้วก็มีเยอะกว่านี้นะคะ จะมีน้องคนลาวอีกหลายคนเลยนะคะ แต่ว่าก็ติดภารกิจกัน อ่าเราก็จะรวมกลุ่มกันนะคะ มีคนลาว มีน้องคนลาว มีน้องคนไทยนะคะ มีมีคนไทยคนลาว มีอ่า ต่างชาติฟิลิปปินส์ก็มีนะคะ มีฟิลิปปินส์ มี น้องเวียดนะคะ ซึ่ง แถวบ้านเรานั้นน่ะ น้องที่เคยทำน้องที่เคยเรียนด้วยกันนะคะ เคยเรียนด้วยกันหรือว่าเคยเจอกันอย่างเงี้ยน่ะ คือเคย meeting กันน่ะ มันจะมีผสมผสานมากเลย เราไม่แบ่งแยกนะคะ ว่าคนเป็นคนประเทศไหน ขอแต่บ้านอยู่ใกล้ๆกันแล้ว มีเวลาว่างก็มา meeting รวมกันได้เลยนะคะ เพราะว่าชาวแก๊งเราเป็นคนชอบมีเพื่อนๆเยอะนะคะ แต่ พี่ซินนั้นน่ะเป็นบุคคลที่ ไม่ค่อยออกมา เจอเพื่อนๆเท่าไหร่ ก็ตามสูตรเลยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ไปชักภาพกันนะคะ อ่าชักภาพหมูกัน <laughs> อ่าชักภาพหมู่ทำคอนเทนต์กันไปนะคะ สนุกสนานเฮฮา มีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้ออกมาอยู่กับเพื่อนๆนะคะ แล้วทีนี้พอหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็ไปซื้อกาแฟมาอมกันมาซุมแซวกันที่ แปลงผักของเพื่อนอีก คนนึงนะคะ ที่เขาได้ ชื่อคุณเก๋นะคะ เพื่อนชื่อคุณเก๋ ได้เช่าที่ตรงนี้นะคะ เอาชื่อลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนกับ อะไรนะ government นะคะ ลงทะเบียนกับ government แล้วก็ ลงลงทะเบียนกับรัฐบาลนะคะ ลงทะเบียนกับรัฐบาล แล้วรัฐบาลก็จะจับฉลากนะคะ ว่าใครจะได้ที่ตรงไหน ใครจะได้แปลงไหน เลขที่เท่าไหร่แล้ว ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ย จะมีการจับฉลากทุกอย่างนะคะ ขอแต่เอาชื่อมาลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนที่ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างๆอยู่ในเกาหลีนะคะ อยากมีแปลงผักแบบนี้ก็ลองหาดูนะคะ มันมีที่ให้เช่านะคะ แต่ละที่ก็ราคาไม่เท่ากันนะคะ ราคาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับที่ตรงนั้นว่าจะตั้งไว้เรา เท่าไหร่ ส่วนที่ตรงนี้นะคะ ตั้งไว้ที่ สามหมื่น วอนต่อปีค่ะ สามหมื่น วอนต่อปีไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่า สามารถปลูกผักได้ สี่ เดือนเลยนะคะ สี่ เดือนถึง ห้า เดือนได้เลยนะคะ จนกว่าจะหนาวนะคะ เกาหลีก็มีช่วงหน้าร้อน สี่เดือนนะคะ ก็ที่ที่ที่ตรงนี้ก็จะมีน้ำให้ฟรีนะคะ มีคนดูแลนะคะ มีคนดูแลมีน้ำให้ฟรี มาดูมาดูได้ตลอดเพราะมันเป็นที่โอเพนนะคะ เป็นที่เปิดนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งให้ทาน ซุมแซวกันที่นั่งพักนะคะ มันก็จะมีศาลาให้สองศาลา ที่ตรงนี้เจ้ามี แปลงของคนไทยสองคนค่ะ นั่นนะคะ คุณเก๋ก็คือคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลนั่นนะคะ ก็ผักงามเมื่อไหร่หรือว่ามาทำแปลงผักอะไรก็เอาไป แบ่งปันสู่เพื่อนๆละแวกบ้านกินกันนะคะ ก็พี่สินก็ได้กินผักของคุณเก๋หลายรอบแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณเก๋ขอบคุณมากๆ มาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็มีความสุขแฮปปี้มากเลยค่ะ ที่ได้ออกมา พูดคุยหยอกเล่นหัวกับเพื่อนๆ ก็ เพื่อนกัลยาณมิตรที่ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีก็ดีใจมากๆเลยนะคะ มีความอบอุ่น